สวัสดีค่ะ รถเมย์มาแล้วนะคะ วันอาทิตย์บ่ายแบบ5โมงเย็นแบบนี้ เจอกับเราแน่นอนในรายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะ Outdoor ค่ะ ซึ่งวันนี้บอกเลยว่า โอ้โห คนที่เราจะตามหานั้น เธอเป็นแบบว่า คนที่แบบว่าสวย น่ารักแล้วก็เรียกว่า 50 ยังแจ๋วอยู่นะคะ แจ๋วทั้งแบบว่ารูปร่างหน้าตา หุ่นนี่ก็คือแจ๋วมาก จิตใจก็คือแจ๋วมากๆ และที่สำคัญเขาเป็นไฮโซตัวจริงด้วยค่ะ จะเป็นใคร ไปตามหาเขากันเลย ที่นี่เลยค่ะที่เราจะมาตามหาไฮโซของเรานะคะ
อ้า
อ้าวสวัสดีค่ะคุณ
ว สวัสดีครับ
วันนี้รถเมย์มาตามหาไฮโซแล้วเราสองคนใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่
อ้าวงั้นแสดงว่าไม่ใช่
แต่เราอยากมาเพราะว่าคนที่อยู่ข้างในเนี้ยคือขวัญใจแล้วก็แบบว่า
ขวัญใจเรา
ใช่เป็นไงหลิว
เป็นซุปตาที่เราชื่นชอบ
อ๋อ
มาตั้งแต่เด็กๆและบัดนี้หน้าเราเกือบจะเท่าเขาแล้ว
ครับ
เพราะเขายังหน้าเด็กมากเนาะ
แล้วต้อง
ใช
คนนี้เนาะ
บอกเลยนะฮะผมจีบคนเนี่ยดาราเนี่ยมาทั้งวงการ
่
อย่าบอกนะว่าคนนี้
พี่ก็จีบมา
ไม่กล้าฮะเขาดูสูงส่งไปเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมจำได้สมัยวัยรุ่นเนี่ยผมก็ได้เห็นเขาอยู่แล้วเขาทำผมนะหยิกๆเป็นลอนๆแบบเป๋ๆคุณแอนซิเลียอุ๊ย
อ๋อ อ่า อุ๊ย
นั่นนั่นนั่น
อุ๊ยหลุดปากหลุดปาก
เราหลุดพูดออกมาแล้ววันนี้เราเจอเขาจริงๆเอ้
เอ้
ยพี่แอนซีเรีย
ย เย้
ม
สวัสดีครั
ว้าย
บ
สวัสดีค่ะแม่
อุ้ยสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีคนสวยมาหา
พี่แอน
แล้วไม่ทักคนหล่อบ้างเหรอเนี่ย
กำลังคิดอยู่ค่ะ
จริงจะบอกว่า The Red Ribbon ไฮโซโบเยของเราวันนี้ตามติดชีวิตพี่แอนกันสักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีการเล่นเกม
อ้
เราต้องมีการ
เหรอ
าย
แข่งขันเรื่องราวในชีวิตพี่แอนเราจะหยิบยกมาเป็นคำถามซึ่งผู้
ครับ
ค่ะ
ชนะ ก็คือได้เกียรติไปแต่ผู้แพ้มีบทลงโทษนะคะ
อุ๊ย
นี่ไง
เอ้ย
ผู้แพ้มีบท
ลงโทษยัง
ตายละ
ลงโทษ
ไงคะ
ลงโทษอะไรดีคะพี่แอน
ไม่ออมมือ
ยังไม่บอกดีกว่าว่าจะลงโทษอะไร
โอเค
อ่
เดี๋ยวรอ
ให้เก็บไว้ก่อนรถเมย์เคยมีโอกาสได้เจอพี่แอนครั้งแรกคือก่อนหน้านี้ที่เราไป
า
ที่ไปที่รีสอร์ท
หาพี่แอนที่รีสอร์ท แล้วเจอพี่แอนที่แรกบอกโห ผู้หญิงอะไรทำไมหุ่นยังดีขนาดนี้คือทุกอย่างมันเหมือนภาพแบบฟีดไว้แล้วยังอยู่ทุกวันนี้เลย
ครับ
หุ่นดีมาก
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าบทบาทหนึ่งของพี่แอนทำเกษตรตอนนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ใช
คือด้วยแบบ
่
ด้วยหน้าด้วยอะไรทุกอย่างมันยังแบบ
ดำสิคะดูผิวสิคะ
ไม่มันคือแทนแต่มันแทนสวยอะ
สีแทนแทนสวยผมก็ทำร้าย
นี่เขาทำเกษตรเหมือนกัน
กรีนฟาร์มเหมือนกัน
ก็ไม่ดำเลยนะ
แต่แสงแดดทำไมทำร้ายผม <laughs> ทำไมเขาไม่ทำร้ายคนนี้
จริงๆไม่เป็นเลย
ใช่เพราะว่าแอนชอบอะค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่มันที่โควิดเริ่มต้นมาตอนนั้นใช่ไหมคะก็แบบว่าอยู่บ้านที่ทามารีนก็เลยแบบว่าเอ๊ะที่ดินมันมีว่างอยู่เนอะทำไมเราไม่ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็เลยทำแบบว่าเหมือนเป็นแบบพืชผักสวนครัว
ครับ ใช่
ค่ะ
ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะเขาทำจริงจังด้วยพี่แอนไม่ได้ทำเล่นๆเพราะว่าคุณสามีตอนแรกก็คือต้องถามก่อนว่า
ครับ
สามีไม่เชื่อค่ะ
คุณแอนคะคุณแอนจะทำจริงจังหรือเปล่า
จริงป่ะ
จริงสามีบอกว่าจะไหวไหมนี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบไม่ลงไม่ยอมแบบว่าไม่ยอมจ่ายตังค์
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยต้องทำแบบว่าอยู่ตรงเพิงหมาแหง่นตอนนั้นแบบว่า <laughs> ก็ต่อเติมอะไรกันเองอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆปลูกค่อยๆอะไรไปแล้วก็พอมันแบบงอกงาม
เออ ครับ อืม
ได้ผลผลิตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเราก็แจกคนงานแจกอะไร ในแถวที่บ้านเราตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีงบมี
อืม
budget ให้ในการที่จะแบบว่าอ่ะโอเคก็จะแบบมาพักที่รีสอร์ทแล้วก็ชมลงมาชม
อืม อ่า
kitchen garden ของคุณสี่เหลี่ยมได
อ่
้
มีความ
แขกที่มา
า
สุข
พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นำผลผลิตที่ได้ตรงนี้มาทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟแขกด้วยคนที่มาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จัด
เนาะ อุ๊ยดีเลยอ่ะ
ผมดู
แต่งสวยเลยนะทำเป็นแบบว่าทางเดินลงมาเหมือนแบบสวนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยมีแบบสวนดอกไม้ผสมด้วยนิดหน่อยแล้วก็มีมานาวมีพริกมีโอ้ยจัดเป็นแบบเยอะแยะเลยค่ะทีนี้
ครับ ผมดูคุณแอนพูดเรื่องเนี้ยดูแววตาคุณดูแววตาผมรู้สึกเหมือนตอนที่ผมปลูกผักเหมือนกันคือแววตาเราพูดแล้วเราจะประกายแบบว่า
เขาดู happy เนาะ มีความสุข
อยากเล่าอ่ะ
ใช่ใช่มีความสุข
มันเหมือนการปลูกพืชมันเหมือนเลี้ยงลูก
คือแดดมันไม่ร้อนนะจริงๆเอาจริงๆคือแบบรู้สึกว่ามันไม่กลัว
เออ เหรอ แดดเปรี้ยงยังไงก็ไม่ร้อน
แดดมันช่วยให้กระดูกเราแข็งแรงนะคะ
อ๋อ เฉียบจะได้ไม่เป็นโรคกระดูกพรุน
ถูกจริงๆจะบอกว่าคุณสามีพี่แอนก็น่ารัก
ครับ
น่ารักมากเลยเป็นชาวอังกฤษ
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะไปเจอกันได้ยังไงคะคนนี้
คนนี้เหรอคะก็เจอที่นี่แหละค่ะที่บ้านที่ทามารีนเนี่ยค่ะก็ไปเช่าเขาค่ะ
ค่ะ อ๋อหมายถึงพี่แอนไปเที่ยวเหรอ
แอนไป เที่ยวแล้วก็เพราะว่ามันเป็น private resort อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปขอไปเที่ยวก็เลยเจอกันเขาก็ลงมาทักบอกว่า
เอาจริงหรือเปล่าตายแล้ว
คนไปบอกพนักงานไปบอกว่ามีดารามาพักอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อเขาก็เข้าใจว่าแบบเหมือนแบบเราก็เป็นดาราเหมือนเป็นเอ็กซ์ตร้าเป็นอะไรอย่าง
โอ้
อ่าฮะ
เงี้ย
เขาไม่รู้
ราศีไม่ให้
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้ค่ะ
คุณสามีไม่รู้จักแอนซีเรียมมาก่อนเลยเหรอฮะคำว่าแอนซีเรียม
ไม่รู้จักเขาพูดภาษาไทยไม่ได้อะ
อ๋อเขาก็ไม่ได้ดูทีวีไทย
อ๋อเขาไม่ได้ดูทีวีไทยอ่าฮะ
เขาเจอคุณครั้งแรกอ่ะผมอยากรู้เหลือเกินว่าเขาคุยแล้วเขาจีบเลยไหม
เออเขาคุยยังไงอ่ะ
เขาก็จีบนะคะเขาก็แบบเขาตอนนั้นภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงค่ะเราก็บอกเขาไปว่าแบบ ภาษาอังกฤษเราไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไปon holiday กับเขาเนี่ยสัก6 เดือนรับรองแบบว่า
ภาษาอังกฤษเก่งแน่นอน
นี่ช่วง6 เดือนเลยเหรอฮะ
Your English is excellent
นะ
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเลยเหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแต่ผู้ชายคนนี้พูดจาไม่ดีรูดมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่า
เราก็เลยปฏิเสธ
เราก็เชิดไงปฏิเสธค่ะ
นี่
แหมต้องเชิดนิดหนึ่งนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่เราก็เชิดไว้ก่อนนะ
โอ้ ย
แล้วเขาก็แบบอีเมลมาจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครอีเมลมาจีบ
อีเม ล
ตายแล้วตอนนั้นยังเป็นไฮไฟอยู่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะพี่แอนกี่ปีแล้วว่ะกี่ปีแล้วคะ
ก็น่าจะ7 ปีกว่าๆ
ยังส่งอีเมลมาจีบน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาจะเป็นผู้ชายแบบว่าเฉยๆนิดนึงอ่ะ
น่ารักน่ารัก
แต่แบบเขาก็เรียบร้อยมีอัธยาศัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
น่ารัก
เขาจะไม่โฉงฉางแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่ชงฉางของผมเรียกชุยๆนะ
ไม่เขาดูเป็นผู้ดีมากวิธีการพูดทุกอย่างเราไปเจอมาแล้วไปตีเทนนิสด้วยกัน
เขาก็จะเป็นคนมีมารยาทหน่อย
มากมากใช้คำว่ามาก
แล้วจุดไหนในการที่แบบว่าเอาวะเป็นแฟนกับเขาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจุดตรงไหน
ใช่ ก็ หลังจากนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วแอนก็ไปเจอเขาอีกทีที่อังกฤษที่ลอนดอนนะคะที่ไฮพาร์คที่สวนที่
ครับ
หมายถึง
สวนสาธารณะที่ไฮพาร์ค
เจอโดยบังเอิญเหรอคะ
เจอโดยบังเอิญคือเขาก็มาทักเราจำได้ไหมเราก็อ้าวจำได้เราก็แบบตอนนั้นเราไม่มีเพื่อนเนอะมีแต่เพื่อนคนไทยเราก็อยากจะ practice ฝึกภาษาอังกฤษเราอย่างนี้ก็เลยแลกเบอร์โทรกัน
ไออีเมล
แลกเบอร์โทรแล้วไงนะเรา
อีเมลหยุด เราใช้โทรศัพท์
ไม่มี ผล
แล้วเขาจีบกันอยู่กี่ปีคะตอนนั้นที่
ก็สักพักหนึ่งค่ะพี่ก็แก่แล้วนะพี่ก็ต้องรีบตัดสินใจ
โอเคค่ะ
ช่วงเวลาเราสั้นช่วงเวลาเราสั้นเป็นเรียกว่ารถด่วนขบวนสุดท้าย
ช่วงระยะเวลาเรา ช่วงนี้เรามีอะไรเราต้องรีบตัดสินใจนะคะเพราะว่าชีวิตมันไม่ยืนยาวอีกต่อไปแล้ว
เออ
ดังนั้นถ้าผู้ชายขอปุ๊บอย่าให้เขาขอเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม
โอ้ใช่
ครั้งแรกเราต้องตัดสินใจเลย
ตอบแล้ว
ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้จริง
อันนี้คือเขาขอคุณแอน
ค่ะ
ขอ
เขาก็บอกว่ามาเป็นแฟนกันไหมเราก็บอกเรามีลูกแล้วนะมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จากนั้นเราก็แนะนำพาลูกมาทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็สไตล์สาวไทยเนาะพาเพื่อนพาฝูงมาช่วยกันใหญ่เลยเพราะว่าฝรั่งมันจะเลี้ยง
จะเลี้ยงก็เลยซัดเลย
เราเลี้ยงบ้าง
สกรีนนิดนึงสกรีนนิดนึง
ทุกคนก็บอกว่าเขานิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาดูแลพี่แอนอย่างดีมากใช้คำนี้คุณผู้ชมเขาปูเตียงให้เขาดูแลประดุจคุณหญิงคุณนายเขาดูแลประดุจนางฟ้าจริงๆ
เดี๋ยว
เขา
ปูเตียงเหรอ
เก็บเตียงปู
ปูเตียงยังไง
ก็คือปกติเนี่ยแอนก็เป็นคนไทดี้เป็นคนเรียบร้อยอยู่ระดับหนึ่งนะคะแต่
เตียงให้
ครับ
แบบมาเจอเขานี่เป๊ะกว่าเราอีกเพราะเขาอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่เด็กค่ะ
ครับ
คือแบบว่าที่นอนเขาแบบว่าคือ ตึงอ่ะคือถ้าพี่เขาให้อย่างนี้โยนถ้า
ตึง
โยนเหรียญใช่ไหม
อยู่โยนเหรียญไปแล้วมันไม่เด้งเนี่ย ปูใหม่
โอ้โห
อ๋อแอนก็เลยบอกอ๋องั้นนิมนต์เลยค่ะปูไปเลยตลอดแล้วกันเพราะว่าไม่มีทางที่จะปูแบบนั้นได้
เขาก็เลยปูเตียงมาให้ตลอด
ค่ะ เขาก็เลยบอกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
เช็คทุกวันโยนเหรียญเด้งทุกวัน
เล็บหักหูจะดึงอะไรกันขนาดนั้นนะเราก็แบบ
ครับ
เขาก็เลยบอกไม่เป็นไรฉันปูได้ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องปูเลย
น่ารักมาก
ใช่ไหมเขารับไปเลยค่ะอันก็เลยตกลงกันไปว่าเขาก็รับไปเลยเอาหงอาหารเลยก็ทำไปเลยก็ได้
น่ารัก
เขาทำอาหารให้ด้วย
ฮะทำอาหารได้ด้วย
ก็ถ้าอยู่ที่บ้านที่นู่นเขาก็จะทำแต่หลังๆเราก็รู้สึกผิดพอเขาทำไปสักพักนึงเราก็แบบไม่งั้นฉันช่วยอาหารเช้าแล้วกัน
โอ้น่ารักดูสิ
ช่วยช่วงเช้า
ช่วงเช้ามันก็เอาคอนเฟลกมาตั้งแล้วไม่กินอะไรเยอะอยู่ละ
น่ารัก
เออเออ
ไข่ดงไข่ดาว
ผลไม้หั่นเหินนะสลง fruit salad อะไรอย่างเงี้ยค่ะทาน
อืม
ครับ
ง่ายๆไงแต่เรื่องพวกนี้เราแจ้งทราบก่อนแต่งงานรถเมย์แจ้งให้ทราบก่อนไหมคะ
อ่า
หมายถึงคุยกันมาตั้งแต่ต้นว่าใครจะทำอะไร
พี่แจ้งให้ทราบก่อนแต่งงานเลยว่าพี่ไม่ชำนาญเรื่องอาหารการกินสักเท่าไหร่
อ๋อหนูบอกตั้งแต่ต้นคุยต้องคุยตั้งแต่ต้นคุยตั้งแต่ต้น
ต้องคุยตั้งแต่ต้นเดี๋ยวพอทะเลาะกันแล้วเอาเรื่องนี้มาอ้าง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นคุณแอนช่วยสอนคุณหลิวหน่อยฮะเร็วๆนี้
หลิวเขาฟังอยู่แล้วตอนเนี้ย เขาเก็บข้อมูล
ช่วยเน้น
เก็บ
เขา
ช่วยเน้นช่วยเน้น
ข้อมูลอยู่ทั้งสองคน
เก็บข้อมูล
รีบไปแจ้งซะเราทำอะไรไม่ได้บ้าง
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ใช่ อะไรอย่าไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เราไม่ถนัด
โอเค
ถ้าเราทำแล้วมันอาจจะไม่ดีเท่าที่
เราไม่ถนัด
เฮ้ยใช้คำนี้ดี
ควร
โอ้ใช่ใช่ใช่
ถ้าพูดไม่ทำนี่มันจะดูแบบแรงน้ำใจไม่ถนัด
อ่
เรา
โอ้ตรงนี้ดีอันนี้ดี
าดูดี
ต้องแก้ปัญหาด้วยความอ่อนโยน
นี่ <laughs> อีกหนึ่งอย่างต้องบอกว่าคนนี้มีของติดตัวประจำตลอดเรียกว่าเป็นของสะสมของที่ตัวเองใช้จริงๆแล้วก็ติดตัวมาตลอด
ครับ
มันคืออะไรพี่แอน
ก็จริงๆผู้หญิงมันก็ต้องมีจิวเวลรี่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอตอนหลังๆก็รู้สึกว่าแบบว่า พอเราอายุมากแล้วเราก็แบบอยากใส่กำไลอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอันนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะที่จะใส่
ครับ
อันนี้ใส่บ่อย
ติดตัวก็จะใส่บ่อยๆถ้าเกิดว่า
คาเทียป่ะฮะ
ๆปกติเราจะเห็น Cartier เป็นทองเรียบๆแต่อันนี้
ใช่อันนี้
อันนี้เราแก่แล้วเราอยากมีวุ้งวิ้งบ้างนิดๆหน่อยๆ
เขา ต้องใส่นิดนึงใช่ไหมคะ อ้าวมา
อะไรฮะมาฮะ
คำถามเรามาแล้วค่ะ Euro People Gummy ก็คือส่งคำถามข้อที่1มา
ค่ะ
คำถามข้อที่1เราถามว่าระหว่าง กำไลเพชรที่ใส่อยู่เนี่ย
อืม
กับเงินลงทุนทำสวนอะไรแพงกว่า ที่รีสอร์ท
ครับ
ใหญ่โตมหาศาลใช้คำว่าอาณาจักร
อืมกี่
เข้าไปถึงพี่แอนกี่ไร่ใช้คำนี้ใหญ่ทั้งภูเขาอะค่ะ
เออกี่ไร่อ่ะ
เกือบ400ค่ะ
พี่ทั้งภูเขา
400 ไร่
ไร่
คือแม่แอนเป็นคนใช้เงินเป็น เราก็เลยรู้สึก
มันจะว่าแม่งกดีกว่า
ไม่
ไม่เขาใช้เงินเป็นไม่เกี่ยวกับงบ
ใช้เงินเป็นดีค่ะพี่แอน
ทำไมทำร้ายแม่อย่างนี้ล่ะ
แม่บอกว่าแม่ใช้เงินเป็นแล้วก็น่าจะแบบหาอะไรที่ มันน่าจะแบบว่า ตามงบที่มันเป็นอยู่สมควรเหมาะสมใช่
สมควรเหมาะสม
งบที่คุณสามีให้นะอันเนี้ย
อ่าก็เลย ขอเดาว่า
ด่าว่า
กำไรน่าจะแพงกว่า
เดาว่าเป็นอย่างนั้น
คุณมาผิดทางแล้วล่ะครับคือจริงๆแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าการถ้าสมมุติว่าใช้น้อยผมว่าเรื่องนี้คงไม่ต้องไปกราบบังคมทูลสามีเลย
สามี <laughs> จริงจริง
คุณแอนจัดการเองได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสามีให้งบประมาณมา ผมว่า สวนแพงกว่า
เห็นไหมมีความเห็นกันคนละอย่างน้องหลิวตอบหมายเลข1กำไลส่วนพี่หอยบอกว่าไม่สิฉันเคยทำสวนสวนต้องแพงกว่าสวนหมายเลข 2ดูคำตอบค่ะ
แน่นอน อืม ครับ
ระหว่างนะคะหมายเลข1กำไลเพชรกับหมายเลข2สวน
อยู่แล้ว
กำไรอยู่แล้ว
สวน
กำไร
สวน
นี่เลย นี่เลย1กำไล กำไลเพชรแพงกว่าแต่เอาจริงๆมันเฉียดฉิวใช่ไหมคะพี่แอน
อ่า
มันก็เฉียดฉิวค่ะ
เฉียดชิวเฉียดชิว
ใกล้เคียงเนาะแอบบอกราคาได้ไหมคะพี่แอนประมาณ
เฉียดฉิว ก็จริงๆมันก็หลักมันก็ สามกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวนทำ
หลักแสน
หลักแสนใช่ใช่ใช่
เป็นหลักแสน
แต่ว่า
คือโดยปกติถ้าไม่ได้เพชรอ่ะก็หลักแสนอยู่แล้ว
อืม
เจอเพชรเข้าไปอีกก็เลยหลักสาม
อื
ประมาณหลักสามอ่ะเอียงๆมาทางหลักสามนิด
ม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าสวนจะอยู่ประมาณ200,000 อะไรอย่างเงี้ย
นึงหลักสามนิดนึง หลักสองเหมือนกันเห็นป้าบอกแล้ว
เห็นปะล่ะเห็น
ดังนั้นสวนก็คือแพงเหมือนกัน
ก็ให้เขาเพราะว่ามัน ให้ทำอย่างประหยัด
ใช่ทำจริงๆแล้วทำแบบธรรมชาติจะประหยัดที่สุด
ไม่เป็นไรพี่หอยนี่แค่ข้อแรกแต่ว่าน้องหลิวนำไปก่อน1โบค่ะ
จ้า
สบายสบายไม่ต้องกลัวพี่หอย
จ้า
ต้องไปหาพี่ป๋องแล้วแหละจริงต้องมีของมูเตรูนิดนึงพี่ป๋องสุพรรณ
โอ้เรานึกว่าป๋อง
ไม่ใช่ป๋องกพล
กระพล ผมบอกว่าไปให้เสียเวลาทำไมวะ เออ
ป๋องสุพรรณมารอเราอยู่แล้วค่ะกับช่วงไฮโซโชมู
ช่วง ไฮโซโชว์มู
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีวัตถุมงคลสำคัญนะฮะที่จะมาแนะนำถามกันมามากมายเลยว่าจะใช้วัตถุมงคลอะไรดีที่ไปเสริมสติปัญญาไปเสริมเมตตามหานิยมในการเสริมดวงด้วยนะครับหนุนนะฮะและให้มีความรู้มีสติปัญญามีความคิดนะก็อยากจะแนะนำนี่นะครับ มีพระอยู่องค์หนึ่งซึ่ง เป็นสมเด็จนะฮะเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารซึ่งหลวงปู่ภูเนี่ยเป็นลูกศิษย์เอกของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีผงเนื้อผงสำคัญที่ผสมประสานกันเนี่ยนะครับที่มาทำพระเขาเรียกว่าสมเด็จรุ่นแซยิกนะฮะแขนหักศอกเป็นพระสำคัญซึ่งมีผงทั้ง5ประการของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีผสมอยู่ในนี้ เป็นอัญเชิญเหล่ามวลเทวดามาพุทธาภิเษกผงอิทธิเจผงปัทมังผงมหาราชผงพุทธคุณและผงตีนิสิงเหซึ่งเป็นผงพุทธคุณที่เสริมในการ พกพาหรือใช้อธิษฐานนะฮะให้มีสติปัญญาจะเข้างานจะสอบเข้างานจะสอบเข้าราชการจะสอบเข้าโรงเรียนจะเสริมให้เราเนี่ยทำอะไรสำเร็จมีสติปัญญามีความคิดซึ่งจะหนุนนำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต